ทุกคนตอนนี้นะคะแยมมาอยู่หน้าร้านนี้เลยนะคะ ออุสตา Special Kebab นะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเคบับที่แบบขึ้นชื่อมากๆ ใครมาดูไบจะต้องมาร้านนี้นะคะ ก็เป็นเมนูของก็มีทั่วไปเนาะอันเนี้ยเคบับ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นร้านอาหารอิหร่านใช่ปะเออ วันนี้เราก็เลยมาย่านนี้กันจะพาเพื่อนๆไปดูว่าแบบเขาขายเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะเราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เจ้าของร้านปะคนข้างหลังเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มาครั้งที่สามแล้ว
ไม่ใช่ หรอ ก็คืออันนี้เป็นน้องมิว นี่น้องมิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นแอร์เอมิเรตเนาะเราเคยบินด้วยกัน
ใช่เคยบินด้วยกันนานมาแล้ว
เออ วันนี้ใช่นานมาก วันนี้น้องมิวก็ชวนออกนะ
เออ
น้องมิวบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ด
ใช่ดังมากคือเป็นร้านที่คนทุกคนที่มาดูไบต้องมาร้านนี้ชื่อร้านแบบอัลอุสตา Special Kebab
อืม
คือเป็นร้านที่ local มากแต่แล้วก็เอ่อมาจากอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเลิศอ่ะนี่พอมาเรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราแบบคิดถึงบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็น local เพราะว่าอยู่ที่ดูไบมันจะแบบส่วนใหญ่มันจะ
ใช่
luxury ไงแบบ
ใช่มันจะหรูๆทุกที่
ถ้ารู้ค่ะ <laughs> ราคาแพงๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาร้านนี้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศคือมัน street มากๆเลยอ่ะเพื่อนๆเออ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วร้านนี้เจ้าชายเคยมากินด้วยเนาะ
จริงคือเขามากินแบบไม่ใช่แค่เคยมากินคือเขายังมากินอยู่
หรอ ก็มากินตลอด
<laughs> เขามากินตลอดเขาชอบมากใช่
เออดูได้จากรูปนะที่เขาติดตามผนังแล้วบรรยากาศในร้านนี้คือแบบ เฮ้ยมัน มัน มัน มันแบบ
มัน local มาก
origin local มากๆ คือแบบมีรูปคนดังๆ ก็คือร้านนี้มีแต่คนดังๆมากิน เนี่ยก็มีใครนะคนเนี้ยนักนักนักบอล
ใช่ เออใช่นักบอลก็มากินจำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่ออะไรนะ
<laughs> เออจำไม่ได้เหมือนกัน
เออแล้วก็มีเชฟคนดังนะคนตามเกือบยี่สิบล้านใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วก็เจ้าชายดูไบสุดหล่อที่เรา
ใช่
คลั่งไคล้กันนะคะ
ใช
สาวๆคน่ไทย
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนอาหารมาเนาะเป็นยังไง
ได้ได้
Yeah, this is the lemon chicken
Yes.
and the lemon lamb.
Okay.
Okay, the ch- minced chicken, the minced lamb, the minced uh, lamb, sorry, and the saffron chicken.
Yeah. Yeah.
This is my favorite.
Yum. Yeah, enjoy.
อื
Okay, bon appetit.
ม
Thank you.
delicious ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็คือเคบับที่มาอยู่บนโต๊ะตรงหน้าแยมแล้วนะ ตื่นเต้นมาก อันนี้นะคะก็เป็นข้าวนะคะ สไตล์อาราบิกเนาะ น้องหมิวบอกว่ามันกินแล้วอร่อยมาก แล้วก็จะเนื้อของเขาเนี่ยจะเบา น่ากินมาก อันนี้นะคะจะเป็นแป้งเนาะ แป้งเนี่ยเขาก็จะมาแบบแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือจิ้มกับ hummus ซึ่งอันนี้เป็น chickpea นะคะ เป็นถั่วลูกไก่ ซึ่งแบบมีความ healthy มากๆ เมนูนี้ต้องยอมรับเลยว่าแบบดังมากๆที่นี่ก็คือแบบว่าเวลาใครมาดูไบเราก็ต้องกินอาหารแขกนะ แต่ว่าแยมแบบไม่ค่อยเจอร้านอร่อยก็เลยไม่ค่อยกิน แต่ว่าร้านนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน อืมอร่อยมาก คือเนี่ยมันจะแบบมีความ creamy มีความเป็นแบบถั่วแบบ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยของเขาจะมีความแบบกลิ่นแบบ charcoal อ่ะเพื่อนๆมันหอมมากจริงๆ เพื่อนๆเห็นสีไหมแบบเขาย่างมาแบบอย่างดีมันก็เลยหอม เราก็ทานคู่กับผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเมนูนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นเคบับนะคะ มีแลมมีไก่เนาะเป็นไงบ้างคะ
อร่อยเวอร์
อร่อยอยู่ไหม
อร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่
เนาะอินทผลัมของดูไบแท้ๆเนี่ย ก็จะแบบอันนี้เหมือนจะผสมน้ำเชื่อมนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าเยมจะชอบแบบสูตรที่ไม่ผสมน้ำผึ้ง
อืม
น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย หวานธรรมชาติ
อืม
เดี๋ยวขอกินต่อก่อนตอนนี้นะคะเราสองคนก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ที่เหลือก็คือ take away หมดเลย คือมันเยอะมากๆ คุ้มค่ามาก ราคาเซ็ตสองคนนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้น ได้เยอะขนาดนี้คือแบบ เฮ้ย ในดูไบคือแบบคุ้มอะคุ้มสุดๆนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่ามาดูไบก็อย่าลืมมากินที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะกินไม่หมดก็เลยได้กลับบ้านมานะคะ เดี๋ยวเอาไว้กินเย็นนี้เนาะเฮ้ยเป็นร้านที่แบบว่าดีงามราคาก็ดีนะ จ่ายไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ เอาอุสตา Special Kebab ค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อแถวๆนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเยมด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกัน week หน้าค่ะ บ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, There's something wrong with them, right? Maybe I got problems.